ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ตามที่ คลิปก่อนผมได้ ทำคลิปเกี่ยวกับการประกอบเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ครับแบบ ถังบนครับ ก็หลักๆก็จะมีอยู่สองแบบก็คือถังถังบนกับถังข้างครับ ก็แต่ละแต่ละชนิด เกือบเกือบทุกยี่ห้อก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกันครับ วันนี้ก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการ ทำ ปรับระยะห่างของปากหยอดครับ ก็เครื่องนี้ จากโรงงานก็จะ มาแปดปากครับ แปดปากระยะห่างก็ประมาณยี่สิบเซนครับ ก็เครื่องก็จะสามารถปรับได้ตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบเซนไปจนถึง สามสิบเซนครับ ก็ถอด มือจับครับด้ามจับออกก่อนครับ เอาสปริงออกครับถอดคลายน็อตครับแล้วก็ดึง มือจับออก นะครับก็ทำเองครับก็ลำบากหน่อยครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถอด แท้งครับ แท้งก็จะมีล็อกทั้งสองด้านครับตัวนี้ด้านนี้ก็จะเป็นขา ด้านนี้ก็จะเป็น ช่องเป็นรูลงไปครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตอยู่เจ็ดตัวครับ น่าจะเจ็ดครับ ก็ขันน็อตออกให้หมดครับ ก็ติดอยู่ตัวนะครับ นะครับ ถอดแฮนด์ด้ามจับถอดแท้ง แล้วก็ถอดฝาครอบเป็นฝาครอบใสๆครับเป็นลักษณะเหมือนวงแหวนครับ ก็จะมีน็อตอยู่โดยรอบครับก็ถอดถอดน็อตออกให้หมดครับ นะครับ น็อตก็จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ตัวครับ ถอดออกให้หมดแล้วก็ถอด ออก แล้วหลังจากนั้นครับก็ถอด น็อตอีกด้านหนึ่งครับก็จะ ก็มีปากละตัวครับอยู่แถวๆใกล้ๆกับสปริงครับ แปดตัวแปดปากก็แปดตัวครับ นะครับก็ถอดออกให้หมดครับ นะครับก็จะมีรูเยอะครับ เพราะว่า เดี๋ยว มันจะเกี่ยวกับการที่เราปรับปากหยอดครับ หลังจากนั้นก็ถอดน็อตตรงนี้ครับน็อต ถอดตัวเดียวนะครับ ก็ด้านซ้ายครับซ้ายมือเราครับ นะครับถอดตัวเดียวครับ นะครับก็ถอดเสร็จก็ดึงปากออกได้เลยครับ นี่ครับ ปากหยอดก็จะถอดออกมาเป็นแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ก็เป็นถ้าเป็นแบบถังข้างก็จะ ปากหยอดก็การปรับระยะก็จะทำอีกแบบนะครับเดี๋ยวถ้า ได้จังหวะดีๆผมจะทำให้ดูครับ ครับก็จะ ตัว ที่แถมมาก็จะมีลักษณะนี้ครับ ไอตัวสั้นๆตรงนี้ครับก็จะเป็นเจ็ดปากครับซึ่งวันนี้ผมก็จะทำเป็นเจ็ดปากตัวนี้ครับ ถัดมาอีกที่ก็จะเป็นหกปากครับแบบนี้ก็จะเป็นหกปาก แล้วห้าปากครับก็จะใช้ตัวนี้ครับ ห้าปากก็สามสิบเซนครับ หกปากก็ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบหกเซนครับ เจ็ดปากก็จะอยู่ที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเซนครับ แปดปากก็ยี่สิบ นี่คือใส่ห้าปากครับเราจะใส่แบบกันลักษณะนี้ครับตัวนี้ครับนี่ครับ <coughs> จะมีรูน็อตอยู่ครับ น็อตก็จะมีแถมมาครับสำหรับใส่ตัวนี้ครับนี่ครับ นี่คือระยะห่างสามสิบเซนครับ ซึ่งระยะห่างสามสิบเซนครับการเข็นก็จะลำบากครับเขาก็เลยมีตัวเสริมขึ้นมาตรงกลางอีกหนึ่งตัวครับเพราะว่าจะทำให้ เราเข็นได้ง่ายครับนี่ครับตัวนี้ครับ พอตัวนี้จะไปยันกับดินครับ จะทำให้เราเข็นง่าย ถ้ามีเฉพาะปากครับจะทำให้เข็นยากครับ นี่ครับก็ต่อกันไป เป็นท่อนเป็นท่อนลักษณะนี้ครับ เนี่ยผมใส่ให้ดูนะครับผมจริงเราต้องใส่ใส่ตรงที่ ตรงชุดของมันนะครับ นี่ครับก็จะมีน็อตล็อกอยู่รูน็อตอยู่สองตัวครับ นี่ครับ ก็ ตัวนี้จะเป็น หกปากครับ นี่ครับ ไอตัวยาวก็ใส่ตรงกลางครับและตัวเป็นแบนๆแบบนี้ก็ใส่ด้านข้างครับเราจะมี รูอยู่ครับ นี่ครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาต่อกันครับ แบบนี้ก็จะได้หกปากครับ หกปากก็จะได้วงกลมครับ นี่ครับ หกปากระยะห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะยี่สิบหก ประมาณยี่สิบหกครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับ นะครับ ก็ผมคิดว่าตรงนี้มันห่างไปครับแต่ผมจะเอา ลดจากแปดปากเหลือเจ็ดปากครับถ้าหกปากมันดูจะห่างไปนิดนึงครับ ก็ก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนนะครับ นะครับผมจะใส่ตัวนี้ครับเป็นเจ็ดปากครับ ตรงนี้ก็เอาใส่ตรงกลางครับ นะครับ ก็ใส่จนครบครับเจ็ดอันครับ ถ้าใส่ไอตัวหกปากก็ใส่หกอันครับนะครับใส่ ใส่ใส่ไว้ก่อนทุกอันก็ได้ครับ เนี่ยใส่ให้ดูครับแบบนี้ครับ นี่ระยะห่างก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเซนนะครับ ผมบอกคิดว่าสำหรับ ที่นาของผมก็ระยะห่างประมาณนี้ก็น่าจะได้ครับ เอาครับก็ใส่ให้ครบ เจ็ดอันครับใส่แบบนี้ไว้ก่อนเลยครับ ก็ของพวกนี้ก็จะแถมมาในในในชุดนะครับ นะครับก็ใส่จนครบเจ็ดอันครับ นะครับก็วิธีการใส่ครับ ก็ใส่ไปทีละอันแบบนี้ครับ นะครับก็ อย่าให้ให้มันตรงร่องนะครับอย่าให้มันตกร่อง ครับก็ใส่ ไปครับ ก็เป็นการขยายระยะครับตัวตัวที่ผมที่ที่เราใส่เข้าไปครับ มันจะทำให้ อพอครบหนึ่งรอบวงกลมครับก็จะ ใส่จำนวนแค่เจ็ดปากครับ นี่ครับก็ดูให้อยู่ในร่องครับ อย่าให้หลุดออกมาด้านนอก นะครับก็ใส่ตัวสุดท้ายครับตัวที่เจ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็ไหลตำแหน่งครับหารูน็อตครับให้ตรงครับทั้งเจ็ดรูครับ ก็รูเขาก็ทำมาให้แล้วครับ เพียงแต่เราต้องขยับหาครับว่าตำแหน่งไหนครับที่ รูจะตรงทั้งทั้งทั้งเจ็ดรูเจ็ดปากครับ ก็ขยับแล้วก็ดูทั้งทั้งเจ็ด ทั้งเจ็ดรูครับว่าตรงทุกรูหรือเปล่าครับ หลังจากนั้นเราก็ขันน็อตครับ นะครับก็บางทีก็ตรงรูสองรูนะครับต้องดูให้ดีครับ ให้ตรงให้หมดครับทุกรูครับ แล้วต้องดันเข้าด้วยครับบางทีรูที่รูไม่ตรงเพราะว่าไอ้ตัวปากมันขยับออกมาครับ นะครับก็พอตรงทุกรูก็ขันน็อตครับ นะครับก็ขันน็อตเสร็จก็พลิกด้านหนึ่งครับ ก็มาใส่ตัวฝาครอบใสๆครับตัววงแหวนครับ นะครับ ตรงนี้ก็แบบเดียวกันครับก็ขยับให้ตรงทุกรูครับ คือเขาจะทำรูมามาเผื่อไว้ทั้งหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะ ห้าปากหกปากเจ็ดปากหรือแปดปากครับ ก็ต้องย้ำอีกทีครับก็ถ้าเป็นถังข้างก็จะ ทำอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมหา ตัวถังข้างมาเดี๋ยวผมจะ ลองหาดูก่อนครับว่ามีมีตัวถังข้างที่เขาจะปรับระยะหรือเปล่าครับถ้ามีเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับ ตัวถังข้างน่าจะง่ายกว่านี้ผมจากที่ผมเคยดูครับ นะครับก็ใส่น็อต ด้านข้างครับก็จะที่เราถอดออก อันละหนึ่งตัวครับ นะครับใส่ครบก็กลับด้านขึ้นมาอีกทีนึงครับ นะครับก็ใส่ แท้งครับ ก็ แท้งก็ใส่ไม่ยากครับตัวนี้ครับถึงจะมีน็อตเยอะก็จริงครับแต่ว่า เอ่อถ้าถูกตำแหน่งครับมันก็ใส่ได้ทั้งหมดทั้งเจ็ดตัวครับ ก็ใส่ไปหนึ่งตัวแล้วขยับหาก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับตรงนี้ครับ ครับก็ หลังจากนั้นก็ใส่น็อต ขาล็อกอีกด้านหนึ่งครับเราก็ขยับ ขยับหาครับ นี่ครับขยับตำแหน่งหาครับไม่ยากครับ ก็สำหรับการหล่อลื่นครับก็จะใช้ไอ้จุดหมุนหรือตัวลูกปืนต่างๆครับใช้น้ำมันจักร
หยุดสองรอบแล้วนี่
หยอดครับ
เออว่าดาเหมือนสปาสเปด
ก็จะมีอยู่หลายจุดเหมือนกันครับจุดที่มันเป็นจุดหมุนหรือก็ในส่วนที่เป็นลูกปืนนะครับตลับลูกปืนครับ ก็ใช้เป็นน้ำมันจักรครับ หยอด
อืม ถ้ามันออกกระดวงของฉันนะฉันจะไปแหวดต่อทานมาได้สักสักหลุมสองหลุม
นะครับก็เรียบร้อยครับ นะครับระยะห่างครับก็ประมาณนี้ครับก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เซนครับ นะครับอ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ